เออ อันนี้แพงนะเนี่ยสองร้อยหกสิบนะตัวนี้นะ
ใช่ อันนี้ อันนี้จะใช้เอง
เออของผมนะที่อาบผมอาบน้ำเองมีแต่อาบแบบนี้นะไม่ได้อาบสบู่ก้อนนะ เพราะมันนิดหน่อยเราก็เราก็อาบของเรานี่แหละ เอออย่างมันได้ปันผลใช่ไหม คุณนางสามารถทำเป็นธุรกิจได้เลยเพราะมันปันผลยี่ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันเป็นตำแหน่งที่ทำดีๆแล้วเที่ยวต่างประเทศอ่ะ เออ
ไม่ขนาดนั้น
วันนี้เสียดายนะครับท่านผู้ชมครับแพะหนาวครับ แพะหนาวไม่อยากไม่ออกมานะครับแต่ว่าเพื่อนก็ชอบ
ยังไม่ปล่อย อากาศยังหนาวยังไม่ปล่อย
เออเพื่อนเพื่อนก็มีแมวแต่ว่าเป็นพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมมันมัน
อุ้ยไม่ใช่ตอนแถวนั้น
ครับวันนี้เราก็มาส่งสินค้าให้กับ แม่บ้านนะครับแม่บ้านแมว มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ มามามีครีมทาผิวให้ทาฟรี
สวัสดีค่ะ
ๆมีครับ
เอาหน่อยก่อนรู้กาแฟละวันนี้นะ
อ๋อ มันมีเป็นกระปุกที่พกมามีแต่ แบบกล่องนะไม่ได้ ไม่ได้เอามาแบบกล่อง
ได้อยู่ละ
มีแต่เป็นกระปุกกระปุกละร้อยสามสิบห้า
กระปุกหนึ่งก็ได้วิตซี
อีซีเนาะ
ไปสั่งแล้วเขาอีบอกยาสีฟันน่ะ
โอ้ลืมว่ะ
เดี๋ยวถามน้ำเรากันค่ะ <laughs> ยาสีฟันเนี่ยเอามานำบอกค่ะ
เอามาครับเอามา
เออ
แบบไหน
เอามาอีกหลอดหนึ่ง
แบบไหนเธอใช้แบบไหน
มิ้นมิ้นมิ้น
ได้ได้ได้
ลืมว่ะ
ขอบคุณขอบขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาก็ลอกก็ได้เลย
ได้ได้ได้โอเคโอเค
อยากได้มันบ่จักยา
บอกประวินเลย เออประวินบ่จักยา
อยากได้แนวคือของยายลิน
เอออยากได้คือของยายนินว่าแน่นี่
ผมจำป้าไม่ได้ป้า ที่มีแฟนเป็นคนไม่ใช่เนอะคนละคนแน่เนาะ ไม่ใช่คนที่มีแฟนเป็นคนภาคใต้แน่เนาะอีกคนหนึ่ง
เออก็ไปเอิ้นกูไอ้แฟนภาคใต้นี่
เออแม่นเลยตัวนี้นั่นแบบนี้นะอันนึงแบบ
อ๋อ
นี้ยาวอันนึงเนาะ
ไม่ อยากแก้อะไรบอกผมเลยนะผมคนขายผมซีแนะนำให้อันนี้นะ
บ่ได้บ่จักแนวแก่มันจะได้แนวนั้น
อยากได้เนี่ยนั้น
จักแนวแก้มันพังนี่มันนอนก็คือแต่มันนอนยาก
แต่อันกินน้ำหมอนั่นน่ะมันคักแล้วเดี๋ยวนี้จะได้คือของหมอนั่น
กินมัน นอนบ่ให้มัน
หมอนั่นสิซื้อที่นี่ที่แรกเลยมันบ่จัก เป็นอันใหญ่เดียว เจอได้แล้วไปห้องหมออันมันน่ะมาว่าหมอสื่อบันไดนะ
มาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวนะไอ้พวกครีมทาผิวนะลองให้หมด เออลองเบิง โอนแล้วโอนแล้วเหลือแต่ชวนคนสวยสมัครเป็นทีมงาน <laughs> ทำงานอยู่อบตป่ะ
เทศบาล
เทศบาลดงหลวงฮะนี่บอกดงดงเย็นนี่แหละอ๋อ ได้งานสบายแล้ว
รู้สึกไปซื้อยังต่อย
คลอโรฟิลขับล้างสาร
การทำขนาดนั้น ไปไปไป เครื่องดมมันก่อนหอมไม่ใช่ว่าเอาน้ำคนที่คุยเลยไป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 
อ่ะเดี๋ยวผมยืมอันนี้ให้เราเลยเดี๋ยวผมเอาลงมาเถอะ <laughs> ยังจำกันไม่ได้อยู่คนยิ่งกลัว <laughs> เอาครีมมาส่งเพื่อนทาไม่ครีมตัวเองนะ เจ้าเป็นน้องลาบเหรอ
หืมน้องลาอยู่กรุงเทพ จ้ะ
อ๋อ
ค่อยเป็นผู้ที่สามที่สี่คน
อ๋อ แต่ว่าสุมเจ้านั้น หน้าตาดีเนาะ
จ้าคะแนนหวาดอก
หน้าตาดี ถ้า
หน้าตาดีสะดุ้งตึ๊บ
หน้าตาดีหมดเลย
ดีไปหมด
ดีหมดเลยนี่หลานก็หน้าตาดี ขอบคุณครับผม เรียบร้อย
ป้าอยู่มีส่งว่าเมื่อนี้คือสมอยอยู่
ส่งครับมันก็หลายคิวเนาะมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
คนละนานมาฮอด
อืม